ครับ
ครับเดชภานุ สบมนะ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่าๆสบมนะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย ก็อยู่ที่สงขลาที่เดิมเลย
ครับ
มีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมของไฟต์นี้
มีเดอะวินเนอร์แพตตี้ก้องของไทย
กับเพื่อนพี่ๆเนาะในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ย่างเข้า20 ปี
สูงเท่าไหร่
179
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
55 56
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข้า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเยี่ยมยุทธนะเคยต่อยกันไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยเลยนี่คือครั้งแรกเลย
ครับ ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็มวยเข่า
วันนี้มาเจอเยี่ยมยุทธวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์
ต่อยตามตลาดไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิดีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ครับ พร้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรประภาพร
เปมั่ง
เสมอ
อ๋อเสมอมาเวทเท่าไหร่วันนั้น
111
111วันนี้ต่อย 114เลย
14 ครับ
ใหญ่ขึ้นหรือว่าไง
ใหญ่ขึ้น
โตขึ้นด้วยก็เลยปล่อยขึ้นมาเมื่อเช้ามาเวียนน้ำหนักนี้ 114มาพอดีเลยมาสบายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็พอดี ครับ 100% นะ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
3-4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
50-60 ครั้ง
คนจังหวัด
สุราษฎร์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์และชาวสงขลาช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้เต็มที่ครับ
ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ